สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็สิพาพี่น้องเข้ามาฉีดปุ๋ยนะครับ ฉีดปุ๋ยนะครับระเบิดหัวมันนะครับ อายุมัน 2-3 เดือนนี่คืออายุมันตั้งแต่ 2 เดือนสามารถระเบิดหัวได้นะครับ แต่ว่าในรูปแบบ ผสม ละลายน้ำฉีดนะครับผมฉีดก็ฉีดลักษณะนี่นะครับพี่น้องเนี่ยครับก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ฉีดให้ทางใบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี่ครับ ฉีดให้ทั้งใบไปเลยนะครับ เพื่อกระตุ้น นะครับ ให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารนะครับก็ฉีดใส่ต้นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเหงาเพิ่นนะครับ ฉีดไปลักษณะนี้ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ บางคนก็ว่าเฮาเฮ็ดจังไดนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับในช่วงแล้งหรือว่าฝนบ่ทันได้ตกนะครับ ในเขตพื้นที่แต่ละพื้นที่สิบ่คือกันนะครับบางพื้นที่ก็ฝนตกเฮาก็สามารถใส่ปุ๋ยเม็ดได้แต่ว่านะครับบางพื้นที่ฝนยังตกบ่ทั่วนะครับ หรือว่าตก บ่ฮอดนะครับก็เฮาก็ฉีดนะครับในรูปแบบฉีดเฮาก็ฉีดใส่ต้นนะครับใส่เหงาเพิ่นนะครับให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารครบนะครับนี่คือวิธีการฉีดนะครับ ฉีดใส่ต้นเพิ่นเลยนะครับใส่ใบนะครับแล้วก็ใส่ โคนเหงานะครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับก็ฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ฉีดไปลักษณะนี้ครับพี่น้อง นะ เพราะว่าการให้ปุ๋ยนะครับ วิธีการให้ปุ๋ยนี่ ให้ได้หลายแบบนะครับให้ได้หลายแบบ บ่อนว่าเขาจะให้ในรูปแบบ เม็ดอย่างเดียวนะครับ วิธีการฉีดก็ฉีดสลับซ้ายขวา ใส่ ต้นเพิ่นไปเลยนะครับ พี่น้อง ใส่ระเบิดหัวนะครับเฮากับผสมนะครับ ละลายน้ำใส่ถังนะครับ สามารถฉีดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเขาจะฉีดเร่งต้นเร่งใบนะครับเร่งต้นเร่งใบเนี่ยเขาก็ฉีด แบบลักษณะเดียวกันครับพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับตัวปุ๋ยที่เขาจะเอามาใส่นะครับเร่งต้นเร่งใบก็คือผมเว้าแหละครับ2555หรือว่าใส่ปุ๋ยสูตรอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นการระเบิดหัวนะครับ มันอายุ 2 เดือนก็ใส่สูตรเดียวกันนะครับถ้าปลูกระยะแรกๆนะครับ หลังจากปลูก 1 สัปดาห์นะครับ เทคนิคหลังจากปลูก 1 สัปดาห์ให้พี่น้องนะครับ นำน้ำยาเร่งรากมาผสมฉีด นะครับ ฉีดเพื่อว่า เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ให้เพิ่นแตกตาแตกยอดได้เร็วนะครับ เสริมรากให้เพิ่นแข็งแรงให้เพิ่นตั้งโตได้เร็วรากเพิ่นสิออกหลายครับพี่น้อง หลังจากปลูก 1 สัปดาห์เด้อครับพี่น้อง หลังจาก 1 สัปดาห์ปุ๊บเนี่ยนะครับ หลังจากเขาเสียบไปแล้วนับประโลด7 มือนะครับให้นำมาฉีดอีกเทียนึงนะครับ เพื่อจะเร่งรากนะครับเฮ็ดให้ต้นมันนี่ตั้งโตได้ดี ตั้งโตได้เร็วนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้มันเนี่ยเฮานี่หัวดกพร้อมนะครับ นี่คือเทคนิคครับพี่น้อง ผมรับประกันเลยสูตรนี้นะครับบ่มีผู้ใดเฮ็ด นะครับแต่ว่าอันนี้ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีครับพี่น้องมันนี่แตก ออกมานี่เกิด ว่าแม่นที่ทุกต้นนะครับแล้วก็ เฮ็ดให้หัวมันนี่นะครับดกพร้อมนะครับ ด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับเร่งรากให้เพิ่นตั้งโตได้เร็วนะครับ ยอดนะครับก็แตกดีนะครับงามนะครับ บางคนก็ถามว่าปุ๋ยยูเรียนะครับ เนี่ยตัวเม็ดขาวๆเนี่ย นำมาผสมละลายน้ำฉีดได้บ่ได้ครับผม ได้ เพราะว่าในช่วงที่ บ่ว่าสิเป็นช่วงหน้าฝนบ่ว่าสิเป็นช่วงแล้งนะครับ ช่วงแล้งเฮาก็ปรับใส่ได้นะครับเอามาละลายน้ำฉีดนะครับละลายน้ำฉีด สามารถฉีดใส่ใบได้เลยนะครับผมสามารถฉีดใส่ใบได้เลยแต่ว่าช่วงหน้าแล้งอย่าเอามาใส่นะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ผมมาสาธิตให้เบิ่งว่าการหว่านนะครับหว่านใส่โคนเงาเนี่ย ขนาดปุ๋ยยูเรียที่ว่าละลายง่ายๆครับพี่น้องบ่มีความชื้นนี่เป็นอาทิตย์แล้วยังบ่ละลายเด้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่เนี่ยที่ผมหว่านลงไปตามโคนเงานะครับ ผมว่าจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าให้เห็น มองภาพนะครับให้มองภาพเห็นว่าการที่หว่านไปแล้วนี่มันบ่ละลายเด้เป็น1สัปดาห์แล้วยังบ่ละลายครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ยังเป็นเม็ดขาวๆอยู่คือเก่านะครับ ถ้าดินบ่มีความชื้นนะครับ เฮาอย่าไปใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับเสียเวลาเสียเงินเสียทองเฮาเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับบ่ได้ผลถ้าเป็นฉีดทั้งใบนะครับ มันจะเห็นผลดีกว่านะครับบางคนว่าย่านมันตายบ่ตายครับพี่น้องเฮาอย่าไปใส่เข้มข้นหลายเกินไปเฮ็ดให้ใบมันไหม้นะครับ ในอัตราส่วนที่เหมาะสม นะครับผมละลายน้ำในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับใส่ก็อย่าให้เกิน 3-4 ช้อนแกงนะครับผสมละลายน้ำ20 ลิตรนะครับอย่าให้ ช้อนแกงนะครับบางคนนี่นะครับยังบ่ฮู้จักว่าช้อนแกงซ้ำใดเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยคือช้อนแกงนะครับ เขาสามารถตักใส่ประมาณ3ช้อนแกงนะครับเนี่ย 3-4 ช้อนแกงละลายน้ำ20 ลิตร ฉีดแบบอ่อนๆนะครับคือสูตรนี้เป็นสูตรอ่อนๆแล้วก็บำรุงไปเรื่อยๆนะครับบำรุงยอดบำรุงใบให้เพิ่นไปเรื่อยๆนะครับให้เพิ่นเขียวงามแตกยอดแท่งยอดได้ดีขึ้น นะครับผมเป็นการให้ปุ๋ยทั้งใบครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยทั้งใบที่ให้ลักษณะเดียวกันเบิดนะครับพี่น้องบางคนว่าละลายน้ำฉีดได้บ่ฉีดหยอดลงไปน้ำข้นเงาเนี่ยได้ครับผมพี่น้องได้เฮาก็จี้ใส่น้ำข้นเงาได้เลยนะครับจี้ใส่น้ำข้นเงาได้เลยนะครับแต่ว่านะครับถ้าเป็นช่วงแรงๆนี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยเอามาวานเป็น1สัปดาห์แล้วยังบ่ทันได้ละลายเด้พี่น้องนี่อย่าไปหาเห็ดเด้อมันสิเปียงเงินเปียงทองเฮา ผมก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่ละลายแต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าขนาดปุ๋ยยูเรียที่ละลายง่ายๆนี่ถ้าบ่มีความชื้นก็ยังบ่ละลายอยู่เป็น1สัปดาห์แล้วครับพี่น้อง เนี่ยผมก็อยากให้พี่น้องนี่เห็นภาพโลดนะ เลยเอามาหว่านมาหยอดให้พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างนี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับในช่วงหน้าแล้งนี่ บางคนยังคอมเมนต์เข้ามาถามว่าโอ้ยมันก็ละลายแล้วเนาะปุ๋ยยูเรียถืออากาศเพิ่นก็ละลายแล้วบ่ละลายครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย1สัปดาห์แล้วยังเป็นก้อนคอรอแคแลอยู่คือเก่าครับพี่น้อง นี่ล่ะ แล้วถ้าเฮาใส่นี่คือมันสิเป็นการสิ้นเปลืองนะครับโดยเปล่าประโยชน์ซื่อๆแล้วก็บ่มีประโยชน์นะครับ ส่วนฝนฟ้าจะตกลงมาส่วนสิมีความชื้นนะครับ จังจะได้ผลแต่ถ้าเฮาฉีดนะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับยอดเพิ่นสิพุ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ผมอยากแนะนำให้ใส่ปุ๋ยเกต2555ฉีดเร่งต้นเร่งใบนี่มันสิดีกว่านะครับผมสิดีกว่าใส่2ช้อนแกงนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับปุ๋ยสูตร ปุ๋ยเกต2555นะครับตัวนี้มันเป็นปุ๋ยเขียวนะครับปุ๋ยเขียวฉีดเร่งต้นเร่งใบเร่งยอดนะครับมันสิงามมันสิพุ่งนะครับแต่เขาฉีดอยู่เป็นประจำมันสิเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ มันก็เขียวงามไปเรื่อยๆของเพิ่นนะครับถ้าเพิ่นได้รับปุ๋ยนะครับ บ่แม่นบ่ดีเด้ย่านมันตายอย่าไปวางสั่นนะครับอย่าไปคิดจังสั่นนะครับพี่น้องวางสั่นมันเฮาสิบ่ได้รับธาตุอาหารในช่วงหน้าแล้งนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับมันเดือน11นี่นะครับแป้งดีเด้ครับพี่น้อง แป้งดีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นี่หัวมันสิบ่ดกแต่ถ้าเฮ็ดสูตรคือผมเว้าเนี่ยล่ะหลังจากปลูกไปแล้ว1สัปดาห์นะครับให้น้ำยาเร่งรากนะครับมาผสมน้ำละลายน้ำ นะครับฉีดจี้ลงไปน้ำต้น ที่เฮาเสียบ นะครับหลังจาก1อาทิตย์ เสียบไปแล้ว1สัปดาห์ให้พี่น้องนำมาฉีดนะครับเพราะว่ามันเฮาฉีด ตั้งตัวได้เร็วขึ้น เห็นบ่พี่น้องถ้าเฮาฉีดมันสิเป็นลักษณะนี้ครับมันสิงามนะครับยอดสิพุ่ง แต่ถ้าเฮาบ่ฉีดนะครับมันก็สิแคะขี้แกนนะครับในช่วงหน้า แล้งหรือว่าบ่มีฝนนี่นะครับ บางคนว่าโอ้ยย่านตายเด้มีแต่คนคอมเมนต์เขามาถามว่าย่านเพิ่นตายเด้เฮาอย่าไปใส่หลายอยากให้มันงามก็ไปใส่หลายมันก็สิตายนะครับแต่ว่าให้ใส่พอดีนะครับให้ใส่พอดีถ้า เป็นปุ๋ยยูเรียนี่นะครับละลายน้ำฉีดนี่อย่าให้เกิน3ช้อนแกงนะครับเฮาก็ฉีดเป็นคล้ายๆว่าปุ๋ยอ่อนให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับคือผมเว้านะให้ปุ๋ยให้น้ำไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเฮาฉีดนะครับฉีดอยู่เป็นประจำนะครับ มันเฮาก็สิงามนะครับมันเฮาก็สิงามได้รับธาตุอาหารอยู่ตลอดนะครับยอดมันก็สิพุ่งก็สิไปเรื่อยๆของเพิ่นนะครับการเจริญเติบโตช้าแต่มันก็ ไปเรื่อยๆของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นได้รับน้ำรับปุ๋ยนะครับ ถ้าช่วงแล้งๆนี่ครับ ทุก10วันจะฉีดก็ได้นะครับช่วงแล้งๆนี่7มื้อ10มื้อแล้วแต่พี่น้องที่สะดวกนะครับขอแต่ว่าให้ได้นะครับให้ได้ฉีดนะครับอย่าปล่อยไป ถ้าพี่น้องปล่อยไปตามมีตามเกิดถ้าฝนนะครับ มันเฮาสิลั่งมันเฮาสิบ่ใหญ่นะครับแต่ถ้าเฮาฉีดอยู่เป็นประจำเวลาฝนตกลงมาใส่ปุ๊บรอบแรกมันสิพุ่งเลยนะครับเพราะว่า ปุ๋ยอาจจะตกค้างอยู่ดินอยู่หน้าดินที่เฮาฉีดอยู่เป็นประจำเพื่อที่จะให้มันนี่พุ่งเลยนะครับ พุ่งงามโตเร็วงามเร็วกับการที่เฮาบำรุงอยู่ตลอดนะครับนี่วิธีการให้ปุ๋ยทางใบนะครับในช่วงที่มันบ่มีฝนในช่วงแล้งนะครับเฮาต้องให้จังซี่นะครับบ่ว่าจะเป็นฮอร์โมน บ่ว่าจะเป็นฮอร์โมน ระเบิดหัวนะครับเป็นปุ๋ยน้ำที่ผมบอกนั่นแหละนะครับก็ฉีดลักษณะคล้ายๆกันนะครับพี่น้องเฮาก็ให้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ่ต้องไป คิดว่ามันสิบ่งาม หรือว่าคิดว่ามันสิตายนะครับ ตัดไปเลยนะครับข้อนี้นะครับ วิธีการใส่ในช่วงแล้งนี่ตัดถิ่มไปเลย คือปุ๋ยเม็ดอย่าเอามาใส่นะครับ ใส่บ่ได้ แต่ว่าเฮาต้องให้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำ บ่ว่าสิเป็นสูตรระเบิดหัวมันได้เอาอยู่ 4 เดือน 5 เดือนแล้วนะครับ เฮาสิเอา 0060 นะครับ มาละลายน้ำฉีดได้บ่ ได้ครับผม 0060 ก็เป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดก็มีขายนะครับ ราคาก็บ่เกิน 100 ดอกครับพี่น้องนะครับ เฮาสามารถเอามาเฮ็ดได้นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการต่างๆ ที่เฮาต้องมาดัดแปลงเฮ็ด บ่ว่าจะเป็นในช่วงใดก็ซ่างนะครับ ช่วงแล้งเฮาก็ดัดแปลงนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำเอานะครับ จะเห็นผลได้ผลดีกว่านะครับพี่น้อง นี่ก็คือวิธีการบำรุงรักษาดูแลมันสำปะหลังสำหรับมือใหม่นะครับ ผู้ใดบ่เข้าใจจะคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ